เอคินเด็กหนุ่มที่มีดวงตาเป็นประกายยืนอยู่ดูแผนที่สีสันสดใสของแคปิตอลวิลและถือแว่นขยายสะพายเป้ใบหน้าของเขาแสดงความมุ่ง
อาคินนั่งอยู่บนผ้าลายตารางในแคปิตอลภาคล้อมรอบด้วยดอกไม้บานและกระรอกที่เป็นมิตรเขาอาคินอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์อันยิ่งใหญ่เขาตื่นตาตื่นใจกับสิ่งประดิษฐ์โบราณที่จัดแสดงในกล่องแก้วอาคินอยู่บนถนนในเมืองที่ผู้คนพลุกพล่านเฝ้าดูนักแสดงข้างถนนมีนักเล่นกลโยนลูกบอลสีสันสดใสขึ้นไปในอากาศและมีการแสดงเล่นกีตาร์ดีดเพลงที่มีชีวิตชีวาเขามีสีหน้ายินดีอาคินอยู่ร่วมกับกลุ่มเด็กๆและนักแสดงข้างถนนในการเต้นรำพวกเขาทั้งหมดเต้นรำเป็นวงกลมด้วยท่าทางที่สนุกสนานและการเคลื่อนไหวตามเสียงเพลงผู้สัญจรผ่านไปมาให้กำลังใจขณะอาคินเดินเล่นยามเย็นสบายๆไปตามถนนที่ส่องสว่างทิวทัศน์ของเมืองอาบไปด้วยแสงสีทองอันอบอุ่นและอาคินกำลังเดินเล่นอยู่ใต้โคมไฟถนนที่ส่องประกายระยิบระยับและมองเข้าไปในหน้าต่างร้านและอาคินจ้องมองด้วยความตกตะลึงใบหน้าของเขาสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ ในขณะนั้นความรู้สึกประหลาดใจของอาคินสร้างภาพอาคินนอนอยู่บนเตียงด้วยรอยยิ้มอย่างพึงพอใจภาพที่อาคินกลับมายังย่านที่เป็นกันเองของเขาโดยมีครอบครัวรออยู่ที่ประตูหน้าอย่างใจจดใจจ่ออาคินฝันเข้าสู่การนอนหลับอันเงียบสงบรายล้อมไปด้วยภาพเหมือนฝันของการผจญภัย ในอนาคตในแคปิตอลความฝันของเขาเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ความอยากรู้อยากเห็นและความเป็นไปได้ไม่รู้จบทั้งหมดนี้อยู่ในสไตล์ดิสนีย์ที่น่าหลงใหล